เด่น10หน่วยบนมาครบนะครับ สูตรที่เคยมาครบ งวดที่1 9 1 4 5 7ออก19นะครับ ออก19มา9กับ1นะ งวดที่2 5 7 0 1 3ออก11งวดที่3 1 3 6 7 9ออก17งวดที่4 0 2 5 6 8นะครับ เป็นแนวทางมาให้ดูนะครับว่าเลขมันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวจะโดนด่านะ อย่าคอมเมนต์ที่ควรๆนะครับ0 2 5 6 8นะครับออก05แล้วพอต่อมานี่มันมาแค่ตัวเดียวหลักหน่วยนะครับ4 6 9 0 2ออก30มา0ตัวเดียวหลักหน่วย วันที่14 1 3 6 7 9ออก53สำหรับคนที่ตามไปดูที่ Facebook แล้วก็โอเคนะครับได้ดูได้เห็นกันแล้วนี่อาจารย์เอามาให้เพื่อนดูอีกซ้ำสำหรับคนที่ขี้เกียจไปนะครับอาจารย์เอามาให้ดูถึงที่นี่เลยนะครับงวดที่14 1 3 6 7 9ออก53งวดที่15 4 6 9 0 2ออก82งวดที่16 7 9 2 3 5น่าจะติดหลักหน่วยสักหนึ่งตัวนะครับหลักหน่วยนะ หรือจะมา2ตัวเพราะเคยมาครบนะครับ หรือจะมาครบ2ตัวอีกนะ เคยมาครบ นี่นะครับ แล้วให้ดูข้อมูลอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ เหมือนกัน ชุดนี้เคยมาครบนะครับดูตัวอย่างนะนี่อีกสูตรหนึ่งนะ เคยมาครบ1 2 5 7 9ก็ออก72 6 7 0 2 4ออก72 4 5 8 0 2ออก05และต่อมา8 9 2 4 6ออก30ไม่มีสักตัว19 6 7 0 2 4ออก53ก็ไม่มีสักตัว20 5 6 9 1 3ออก82ก็ไม่มีสักตัวหนึ่ง21ครับ0 1 4 6 8ถ้าดับต่อนะ0 1 4 6ก็ ไม่มาสักตัวใน10หน่วยบนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มาแล้วเราก็เอาตรงนี้นะ 7 9 2 3 5กลายเป็นมาครบหรือเปล่านะ มาครบ10หน่วยบนนะ ถ้ามาครบ10หน่วยบนถ้าอย่างนั้น10หน่วยบนก็จะต้องมี7 9 2 3 5นะ อาจารย์ว่ากันไปตามสูตรนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับ นี่ก็เลยจัดชุดแบบนี้นะครับ ชุดแบบนี้25ชุด แล้วก็มีเด่น10หน่วยหรือ หลัก10นะเมื่อกี้หลัก10ให้ดูแล้วใช่ไหม หลักหน่วยก็เห็นแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นะ อันนี้เด่น10ก็เห็นแล้วนะเด่น10สูตรไหนบ้าง ถ้าจะเอาทั้งหมดอีกก็ชน8 9 1 2 3 5ประมาณนี้ครับ จำไว้นะ8 9 1 2 3 5หลัก10นะ ก็ชน2 3 5 9นะครับ หลักหน่วยเมื่อกี้มีกี่ตัว หลักหน่วยก็6 2 3 9 0นะหลักหน่วยบนนะ หลักหน่วยก็6 2 3 9 0ทำไมเมื่อกี้ครับ ย้อนกลับไปดูอีกรอบนะครับอาจารย์เอามาแบ่งปันกันแล้วนะ ขอให้โชคดีนะครับ มีทั้ง10ทั้งหน่วยแล้ว สูตรเด่น2ตัวมาตัว บางสูตรอาจจะหลุดนะครับระวังให้ดีก็กันไว้ด้วยนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับอย่าจริงจังเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะครับ